โอ้โห แพ้ขาดแพ้ลุยเลยแพ้ลุย
แพ้ราบคาบแพ้ราบคาบ
เออ
แต่รอบนี้เขาจะมาทวงบัลลังก์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แมน
ครับ
เกมคอนโซลอีกหนึ่งตัว
ใช่ครับ
ที่วางจำหน่าย หลังจาก
ปีนี้ หลังจาก Game Boy Advance ไม่นานนักไม่กี่เดือน ปีเดียวกัน
และถ้าพูดถึงก็คือต้องการที่จะ มา คว่ำ PlayStation
คว่ำเพย์2ให้ได้
ใช่เรียกว่าเป็นเครื่องเกมที่ มันบังอาจมาก
ใช่
ที่มาแย่งตลาด
อืมใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม เพราะอย่าลืมว่า Nintendo ก่อนหน้านี้ N64 ใช่ไหมพี่แมน
ที่เป็น home console นะ
โอ้คอนโซล
ยังใช้ระบบตลับอยู่ อันเนี้ยเป็นคอนโซล home console ของ Nintendo ตัวแรกที่เปลี่ยนจากระบบตลับมาเป็นระบบแผ่นละ
ใช่ใช่
เออ
ก็ต้องบอกนะ
เออ
N64
เออ
ปราบ Play 1ไม่ลง
โอ้โห แพ้ขาดแพ้ลุยเลยแพ้ลุย
แพ้ราบคาบแพ้ราบคาบ
เออ
แต่รอบนี้ เขาจะมาทวงบัลลังก์
เออ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
เขากะจะมาทวงบัลลังก์มา
อืม
ทั้งที่ Play 2ออกก่อนนะตอนนั้นใช่ไหม
ใช่เพย์สองออกก่อนมาปีกว่าๆเออ
เขาเห็นไตก่อนนะ
เออ
เห็นไตก่อนว่า เพย์2ประมาณนี้
อืม อืมอืม
ใช่ไหม แต่ตัวเครื่องมันโอ้โห ใครจะไปคิดใช่ไหม
ใช่
กระจิ๋วหลิว
ใช่
เล็กมาก
ใช่ครับอืม
นะพี่แมน
เดี๋ยวผมบอกนิดนึงว่า วางจำหน่ายครั้งแรกที่ญี่ปุ่นเนี่ย วันที่ 14 กันยา 2001 3 วันหลังจากเหตุการณ์911
โอ้
เออเออเออ
แต่ Nintendo ก็บอกไม่อะ
ไม่ได้
ยังไงก็ต้องออกเพราะไทม์ไลน์มันมาแบบนั้นจริงๆ
อืมอืม มันเป็นประวัติศาสตร์ไงเป็นครั้งแรกที่ home console เปลี่ยนจากระบบตลับมาเป็นระบบแผ่นมิเขาเรียกแผ่นมินิ DVD
มินิ DVD
DVD แผ่น DVD ขนาดเล็ก
ใช่
ซึ่ง DVD ขนาดใหญ่ที่เรา
จะเป็น size scale มาตรฐาน
ใช้กัน อันนั้นคือ 4.7 กิกกับ 8.5 กิกที่เป็น
double layer
double layer แต่ไอแผ่นเล็กๆเนี้ยขนาด 1.4 กิก
หั่นลง
เออเออเออเพราะฉะนั้นเกมส่วนใหญ่อะเราจะเห็นเลยสองแผ่นมาตรฐาน เออของ GameCube ส่วนใหญ่นะเออ
วางจำหน่ายในปี 2001
ใช่ครับ
จะพูดตรงๆนะเพื่อที่จะมาตบ
เออ
Play 2
เออ
เข้าใจไหม
ใช่ใช่
แต่วันวางจำหน่ายเนี่ยราคามันเท่าไหร่ผมว่ามันไม่ได้แพงมากนะพี่แมนแพงไหม
อืม คงไม่ได้แพงเหมือน Play 2อยู่แล้วเออมาตบใช่เออเออเพราะขนาดเครื่องก็เล็ก
ราคานะ
เดี๋ยวผมแกะ Open Box ให้ดูเลยไหม
ไอตัวนี้คือสี
เออตัวนี้
original เลยไหม
สี original ครับสีม่วง
สีวันที่วันวางจำหน่ายวันนั้น
ใช่ครับ Purple
มีสีเดียวตอนนั้น
วางจำหน่ายรู้สึกว่าหลังจากนั้นมันจะมีสีอื่นเมื่อที่เราเห็นสี เงินสีดำสีส้มเงี้ยที่เราเห็นนะวางต่อมาโอเค
เดี๋ยวผมขอตะโกนถามพี่หรอ
ได้ได้ได้
พี่หรอสีนี้คือสีเดียวที่วางจำหน่ายวันแรกเลยเหรอ
อืมอืม
สีนี้มีแค่สีเดียวก่อนนะ
อืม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 
โอเคก็เรียกว่ามีแค่ สีนี้แหละคุณไม่ต้องหาสีอื่นตอนนั้น
ณ วันวางเออสีอื่นมันมาทีหลังเออ
ใช่
อ่ะเปิดเลยไหมเออ
เปิดเลย อย่างกับหม้อหุงข้าว
ยังก็มอง
<laughs> เออ
คู่มืออยู่ครบ
ครับ พี่แมนได้มาจากที่ไหน
ซื้อมาจากถ้าจำไม่ผิด MBK นี่แหละ นี่
อ๋อในยุคนั้นเหรอ
ในยุคนั้นเลยครับที่ออกมาไม่นาน
อย่าบอกว่าอันนี้20 ปีแล้ว
ใช่ครับ
ใช่เหรอเกิน
เกิน20 ปีแล้วครับ เกิน 20
อ๋อผมนึกว่าพี่แมนเพิ่งตามมาเก็บตอนหลังไม่
ไม่ครับอันนี้คืออยู่รอดมา 20 ปี
เรียกว่ามันคือมรดกที่ยังค้างคาอยู่
มรดกที่ยังค้างคายังอยู่รอดมา นี่ครับจอยสภาพเดิมๆ
สภาพเดิมๆเหมือนกับไม่ค่อยได้เล่นนะ
แต่จริงๆตอนนั้นอย่างที่ทราบกันว่าคนที่จะเล่นเกม Resident Evil อ่ะ ภาค1 Remake ภาค Zero โดยเฉพาะภาค4ซึ่งตอนนั้นบอก
ที่มันหลอกเรา
หลอกเราว่ามันจะ Exclusive ไง
ใช่
สาย AV
สาย AV
อันนี้ตัวเครื่องเห็นไหมห่ออย่างดี
อ๋อยังดี
แม้ว่าขนาดมัน
กระจิ๋วหลิว
จิ๋วหลิว
เล็กมาก
เล็กมากแล้วก็นี่อะแดปเตอร์ นี่โอเค
มีอะแดปเตอร์เพราะบ้านเรามันใช้เสียบตรงไม่ได้ใช่ไหมพี่แม่
อันนี้มันเสียบ
เป็นรุ่นเอเชีย
รุ่นเอเชียรู้สึกจะเสียบไฟตรงได้แล้ว
หรือว่า 220ได้นะ
ใช่ใช่ โอเค เห็นไหมสภาพเหลืองเลยต้องไป
ใช่สีมันก็จะดูเหลืองๆหน่อย
เป็นการบอกว่าเก็บมาตั้งแต่ยุคนั้นเลย
ไอ้นี่เดาได้เสียบแมมคาไว้ บ่อยใช่ไหมใช่ไหม
ใช่เลยใช่สีมันเลยต่าง
เห็นไหม สีมันเลยไม่โดน
เสียบ ใช่
ไม่ค่อยโดนแดด
ใช่ใช่เสียบเมมคาไว้
นะ <laughs> เสียบแมมคาไว้เนี่ย ถ้าเป็นนักสืบนี่รู้เลย
เออ
ใช้ช่องนี้
ใช่เดี๋ยวผมจะเอาแผ่น Resident Evil ที่ผมบอกเมื่อกี้ทั้ง3ภาคผมเก็บไว้หมดเลยเดี๋ยวเอามาให้ดูของผมใช่ซื้อเนี่ยเป็นตัวที่ผมเอาไว้เล่น
ตอนที่ซื้อตอนนั้น
Resident Evil
อ๋อพี่แมนเล่น
นี่ไง
เฮ้ยมันไม่
เล่นครบเลย3ภาคเลย
ล็อกโซนเหรอ
เครื่องนี้มันดัดแปลงนิดนึงว่าให้เล่นข้ามโซนได้
พาว NTSC อะไรนะ
ใช่แต่ขอให้เป็นแผ่นแท้
เขาให้เป็นแท้
ภาค1รีเมคกับภาค Zero ออกมาปี 2002
ไอ้นี่ออกก่อน
เอ้ยอันนี้ออกทีหลังฮะ
อ๋อที่หลังเหรอ
ปี 2002 คืออันนี้ออกมาต้นปีแล้วอันนี้ออกมาปลายปีแล้วอันนี้ออกมาปี 2005 ต้นปีถ้าจะไม่ผิดมกราเลย
อ๋อ แสดงว่าผมเล่นผมไม่ได้สนใจไอตัว
ซึ่ง
Zero เลย ใช่
ซึ่งของเพย์ออกมาปลายปีไง แล้วก็มีเนื้อเรื่อง Separate Way ของ Ada ด้วยไงในเพย์เวอร์ชันเพย์
ดูนะมินิ
มินิ DVD เป็นยังไงเปิดได้เลยเกมส่วนใหญ่จะ2แผ่นมินิ
DVD เป็นยังไง
DVD
ป๊าบ
ปั๊บ
เนี่ยนะ
เห็นไหม
ขนาดก็กระทัดรัด
กระทัดรัดนะเนี่ยจิ๋วเหมาะกับเครื่อง
จิ๋ว โอ้ยนี่แตกรายงานแล้วใช่ไหมเสียนะมาเนี่ยเสียนะเนี่ยเฮ้ย
เอ้ยแต่ล่าสุดเล่นได้นะแต่ไม่รู้แต่ไม่ได้เปิดนานแล้ว
จริงเหรอเพราะว่าอันนี้มันจะลอกนะ
มีลอกบ้างนิดหน่อย
ไหนพี่แมนปิดเปิดก่อน ใช่ไหมคุณก้องถ้าแบบนี้เดี๋ยวมันจะไอตัวที่เป็น Data มันจะนั้น
เดี๋ยวมันจะลามไปข้างหลัง
อาจจะแต่ว่าดูด้านหลังยังโอเคนะ
ด้านหลังยังไม่มีรอย
ใช่ใช่เพราะไอตัวนี้มันยังไม่หลุด
ยังไม่มีรอยยังโอเค ยังไม่หลุดโอเค
โอ
นี่ฮะม้รดกที่เก็บ
สองแผ่น
เหลือรอดมาใช่ครับนี่2แผ่นเห็นไหมคู่มือยังอยู่
ช่วงนั้นภาพยนตร์ ภาพยนตร์
มีภาพยนตร์มาแล้ว
กำลังมา
นี่จะสังเกตได้ว่าคู่มือเอี่ยมมาก
สภาพกริป
กริปฮะคู่มือกริปเพราะตอนนั้นตื่นเต้นมากได้เล่นก่อนใครไงเพราะยังไม่ลงเพย์2
อ่าฮะ
แล้วสองภาคเนี้ยนานนะกว่าจะได้มาลงบน
โอ้มี
Wii อะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นคนที่จะเล่นช่วงแรกๆเนี่ยต้องเล่นบน GameCube เท่านั้นเลยตระกูล Resident Evil เนี่ยทั้งหมด
อืมอืม อ่าอ่าอ่า
ซึ่งอนาคต ภาค Zero ก็น่าจะมีรีเมคมาในคอนโซลปัจจุบันด้วย
อืมอืม
ไล่ตามหลังมา
ใช่ใช่
โอเคเมื่อกี้สวิตช์ที่บอกว่าตัวเนี้ย
ก็คือ
มีการดัดแปลงให้สามารถเล่นข้ามโซนได้เนี่ยสวิตช์ข้างหลังอยู่ตรงนี้ฮะ นี่ไง
อ
ขอืให้เป็นแผ่นแท้
ม มีสวิตช์ปิดอยู่เปิดปิด
ใช่ใช่ใช่
ข้าม
ให้เล่นข้ามโซนได้
ข้ามโซน ก็เรียกว่าเป็นขนาดที่กระทัดรัดพกพาได้ใช่ไหมอันนี้นี่คือเขาตั้งใจเลยนะที่เป็นด้ามจับหิ้ว
ใช่ ให้คนหิ้ว ให้หิ้วเลย
ให้หิ้วเอาไปเล่นบ้านเพื่อนอะไรหรือว่าไปที่ทำงานอะไรก็ว่ากันไป
ใช่
โหนี่สติกเกอร์
สติ๊กเกอร์
ปีอะไรเนี่ย2002เหรอ
ผมไม่ได้ซื้อวันแรกที่ออกจำหน่ายทันทีก็ต้องผ่านไประยะเวลาหนึ่งก่อนแล้วค่อยซื้อไง
อ่า ประมา ณนิดนึง Art and Gun
เฮ้ยใช่เลยนะสติ๊กเกอร์ไม่ผิดนะเดี๋ยวผมใส่แว่นดูอีกที
<laughs> ใช่เหรอ
คุณขันใส่แว่นอยู่เห็นชัดใช่ไหมว่าคือละ Art and Gun วะ
ใช่เออ ใช่ โลโก้นี่
ชัดเจนเลยนี่ว่ะ
ใช่เออโอ
Art and Gun เดี๋ยวเราต้องเอาไปเขาดูว่า
้ ใช่ใช่
สมบัติ
โอ้ยังอยู่รอดมาถึงทุกวันนี้
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะลอง
เดี๋ยวต้องเปิด
เดี๋ยวจะลองเล่นกันเลยใช่ไหม
ใช่ต้องลองเปิดดู
ว่ามันจะเปิดติดบ่าติดอยู่แล้วพี่ว่าพี่แมน
ล่าสุดที่ผมเปิดติดแต่ว่ามันก็ห่างมาหลายเดือนหรือเป็นปีแล้วไง
อ๋อไม่ได้เปิดเมื่อวาน test
ไม่ได้เปิดเมื่อวานยังไม่ได้เทสเมื่อวาน
โอเคเดี๋ยวได้รู้กัน
เดี๋ยวได้รู้กันว่ามันรอดหรือเปล่า
เครื่องนี้แท้อย่างเดียว
ใช่ครับเพียงแต่เล่นข้ามโซนได้แค่นั้นเอง
มันมีก๊อปปี้ไหม
โอ้ถ้ามีก็น้อยมากตอนนั้นไม่ค่อยเจอ Copy เราจะเห็น Play 2กับ Xbox มากกว่า Play 2จะเยอะสุดยุคนั้น Copy
อ่าโอเคได้โอเค
แล้วก็เดี๋ยวบอกนิดนึงว่าตอนที่เครื่องณวันวางจำหน่ายที่ผมบอกว่า3วันหลังจาก911เนี่ยมันมีเกมออกมาน่าจะไม่กี่เกมหนึ่งในนั้นคือเกม Luigi Mansion
ภาคแรกของเขาเลยไหมหรือว่าภาคสอง
ภาคแรกเลยฮะเดี๋ยวเอาแผ่นให้ดู
ภาคแรกนะ
นี่ฮะ
เรียกว่าเปิดตั
อันนี้เป็นเวอร์ชันอเมริกา ใช่
วเลยแหละนะว่า
ใช่
เป็น
เกมเปิดตัว
IP ใหม่แบบแยกออกมาไม่ได้พึ่งพามาริโอเพียงอย่างเดียว
ใช่ แต่มันก็เป็นตัวละครในมาริโอลูกิ
อ่าใช่อืม
อันนี้ เวอร์ชันอเมริกากับเวอร์ชันญี่ปุ่นมันสังเกตง่ายมากเลย
ผมจำได้หน้าปก
เนี่ย เวอร์ชันญี่ปุ่นกล่องจะเป็นกล่องกระดาษขนาดเล็กเวอร์ชันอเมริกาจะเป็นขนาดเดี๋ยวผมเอาเกมเดียวกันที่เป็นทั้งเวอร์ชันอเมริกาแล้วก็เวอร์ชันญี่ปุ่นให้ดูเลย
จากขนาดเล็ก อ่า ใช่ ใช่ อืม
แป๊บนึงนะ
อ่า
รู้สึกอันนี้ก็ออกมาวันแรกที่เครื่องวางจำหน่ายเหมือนกัน
อ่า
เดี๋ยวยกตัวอย่างเกมนี้ดีกว่า ที่ผมมีตัวอย่างทั้งของ อเมริกาแล้วก็ของญี่ปุ่นนะ นี่ชัดเจนเห็นไหมเกมเดียวกัน
อืม
เวอร์ชันญี่ปุ่นกับเวอร์ชันอเมริกา
ใช่ เป็นเกมที่สนุกมาก Mario Party เล่นกัน4 คน
ใช่ครับ แต่ตระกูลมาริโอถ้าดังจริงๆในของยุค GameCube ก็ต้องเป็นตัวนี้ฮะที่เป็นไง Sunshine
ซันชาย
Super Mario Sunshine
อืม
แล้วก็จะมี นี่ฮะ Final
อ๋อลงด้วยเหรอของคิวอืม
Bunny รอฮะมีรู้สึกอันนี้จะไม่มีของ Play 2นะ
อ๋อจริงเหรอ
จะมีเฉพาะบน GameCube กับ Xbox นะ
อ๋ออ๋ออ๋อเออไม่รู้อ่ะอันนี้
ของ Play 2มีมันเป็นภาคอื่นไงภาค3ภาค4ไงอันนี้เหมือนเป็นภาคพิเศษ
เออเออเออใช่ใช่
แต่อันนี้ก็เหมือนกันฮะนี่ฮะ นี่ฮะ เวอร์ชันอเมริกาเวอร์ชันญี่ปุ่นเกมเดียวกัน
อืม
ที่ปกต่างบ้าง
แต่หน้าปกต่างเลยนะเนี่ย
แต่ให้รู้เป็นเกมเดียวกัน
เกมเดียวกันใช่อืม
แล้วก็มีอย่างอันเนี้ย เป็นเกม Exclusive ของ GameCube ถามว่ามีมันก็มีหลายเกมกันนี่ก็หนึ่งในเกม Exclusive ฮะ
อ่า
ของ GameCube เนี่ย Eternal เนี่ย
เออไม่รู้จักเกมนี้เออเออ
ต้องลองไปหาเล่นดู
อืมอืม
Eternal Darkness
เนี่ยมุมมองคนที่หนึ่งแน่เลยอ่า
อันนี้พาวน่าจะเป็นโซนยุโรป
อืมโซนยุโรป อ่ะโอเค เดี๋ยวเราประกอบ GameCube
เดี๋ยวเราประกอบ GameCube เดี๋ยวนะอันนี้เมื่อกี้พูดค้างไว้นิดนึงพูดต่อนิดนึงเนื่องจากวันนี้ผมเอาหนังสือเซลดามา เนี่ย อันเนี้ยเป็นเซลดาภาค Wind Waker
อ่า
ที่ออกมาปี 2002 นี่ฮะภาค Wind Waker
นี่2002
นี่
ไม่ว่าใครตอนนั้นถ้าเป็นแฟนเซลดาก็ต้องเล่น
ต้องเล่นฮะ
ใช่ต้องเล่น
เพราะมีภาคต่อมาเรื่อยๆ
เพราะว่าตอนนั้นภาพกราฟิกมันเป็น cel shade ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเป็นแบบการ์ตูนป่ะ
ใช่ใช่
ผมก็ได้เล่นนะในยุคนั้นภาคนี้ใช่แต่ว่าเล่นนิดๆหน่อยๆ
ได้เล่นใช่ไหม เออ
อืม
แล้วมันก็จะมีภาคที่ออกมา Four Sword Adventure ที่เป็นภาคที่คล้ายๆกับ One Advance Advance ชื่อภาค Four Sword เฉยๆ แล้วก็
อ่า
ถัดมาตอนที่มันคาบเกี่ยวกับ V แล้ว มันก็จะเป็น Twilight Princess
อืม อ๋อ
เออ
อืม
ประมาณนี้ โอเค
อ่ะ โอเค
เดี๋ยวจะ test ดูนะฮะเปิดเลย โอเค
ความทรงจำทั้งสุขและเศร้ามีปะปนเป็นสิ่งที่เราเกมเมอร์ทุกคนต้องเจอ นี่แหละคือชีวิตของเกมเมอร์
อุปกรณ์เสริมเจ๋งอีกตัวใช่ไหมคุณแมน
ใช่ครับเออเออ
อันนี้ต้องขอบคุณร้านโอคอร์เนอร์ที่ยังมีอุปกรณ์ตัวนี้อยู่
ใช่ครับ ใช่ครับเออ
มันก็คือ
ตัวที่ทำให้เราเอา Game Boy Advance เนี่ยมาเล่นบนเครื่อง GameCube ต่อออกทีวีใหญ่ได้ครับ
อืม
ไอ้นี้มันจะต้องใช้แผ่น ดิสตัวหนึ่งด้วยใส่เข้าไปแล้วก็เนี่ยเป็นฐานลงมาก็เสียบเดี๋ยวจะเสียบให้ดู
อ่าโอเค ปิดเครื่องก่อนนะอันนี้
ปิดเครื่องก่อนครับโอเค นี่ฮะแผ่นที่ว่าต้องใช้แผ่นด้วย
เป็นซอฟต์แวร์
ใช่ครับโอเคเดี๋ยวผมเก็บเกมนี้ก่อน
นะ อ่า
ติดเหรอ
ต้องดูเขี้ยวมัน
เดี๋ยว ไปได้เลยไหม
รู้สึกว่า สีของเขาจะใหม่กว่าเครื่องนะ
ก่อนสีมันคือสีนี้นะ
เดี๋ยวเราจะลองเอาตลับ
เออ
Game Boy Advance มาเสียบ
เสียเหมือนกัน
เดี๋ยวจะรู้ถ้าเคี่ยวมันไม่ได้มันจะเสียบไม่ได้
โอเค
ขึ้นมาเลยแต่ว่า
อันนี้สายยังมีไม่ดีด้วยวะ
สาย ไม่ค่อยดี
สายไม่ดี
B
เอกระโดด
B B
โอเค
อันนี้ไม่มีอาวุธเลยเนี่ย
เป็นปกติครับยุคสมัยก่อนใช่ไหมคุณก้อง
ใช่
เล่นทีวีแล้วภาพล้มสีไม่ออก
ท่านผู้มีอุปการะคุณท่านใดทำของชาร์จหูฟัง
ปกติ
ก็ยังเล่นกัน
หาย กรุณาติดต่อรับคืน ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ชั้น G โซน A ค่ะ
ดีขึ้นไหม
ท่านผู้มีอุปการะคุณท่านใดทำของชาร์จหูฟังหาย กรุณาติดต่อรับคืน ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ชั้น G โซน A ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออดีขึ้นแล้วนะเมื่อกี้เออ
มันเป็นที่ความถี่ของตัวเกมไง
เออเออ
ว่าบางฉากแค่นั้น
เออเออบางฉากก็ได้นะเออ
นี่แหละคือชีวิตของเกมเมอร์
อืม
ความทรงจำทั้งสุขและเศร้ามีปะปนเป็นสิ่งที่เราเกมเมอร์ทุกคนต้องเจอ นี่แหละคือชีวิตของเกมเมอร์ ความทรงจำทั้งสุขและเศร้ามีปะปนเป็นสิ่งที่เราเกมเมอร์ทุกคนต้องเจอ นี่แหละคือชีวิตของเกมเมอร์